แจ้งข่าว สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศผลผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ วันไหนบ้าง อนุมัติงบ สามพัน สูงวัย รีบเช็คสิทธิ์ด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ผู้สูงอายุ หรือผู้พิการที่อยู่ในกลุ่ม ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ รวมไปถึงกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน บัตรเก่าทุกท่าน ประกาศผลสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ วันนี้ทางช่องมาแจ้งข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในคลิปกันค่ะ พร้อมกับอนุมัติแล้วเงินสูงวัย สามพัน บาท ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ มาตรการการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประชาชนทยอยไปลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว ลืมติดตามผลประกาศการลงทะเบียนกันด้วยนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งแล้วสำหรับการประกาศผลในส่วนของการลงทะเบียน ถ้าใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จสำหรับกลุ่มที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คงเป็นกลุ่มที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปยังไม่มีครอบครัว ซึ่งลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์
กลุ่มนี้
ถ้าเข้าไปแล้วเช็คแล้ว ทุกท่านยังไม่เสร็จสมบูรณ์สำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจน ง่ายๆเลยค่ะ ท่านต้องไปลงทะเบียนใหม่นะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน ลงทะเบียนแบบครอบครัว ก็สามารถเช็คได้ผ่านทางเว็บไซต์ แต่ต้องยื่นแก้ไขที่หน่วยงานที่รับลงทะเบียน สำหรับการประกาศผลการลงทะเบียน เป็นการแจ้งว่าข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนนั้นถูกต้องหรือไม่ หากถูกต้องแล้วก็รอการตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งก็จะประกาศผลการอนุมัติชัดเจนในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในส่วนตรงนี้ถ้าไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์ ซึ่งเกิดจากกรณีใดก็ตามนะคะ อาจจะเกิดจากข้อมูลผู้ลงทะเบียน หรือครอบครัวที่ให้ไว้ไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ผู้ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลด้วยตนเอง ณ หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ท่านไปลงทะเบียน หรือยื่นแบบฟอร์มให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนผ่านสองเว็บไซต์ เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็เว็บไซต์ทางกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ ซึ่งจะประกาศผลทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปนั่นเองค่ะ ซึ่งกำหนดการประกาศผลลงทะเบียนมีดังนี้ สำหรับใครที่เป็นชุดแรกลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง แปด กันยา ชุดแรกนี้นะคะ ประกาศผลในวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน และก็รีบเช็คด้วยนะคะ ถ้าลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กันยายน ประกาศผลวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ลงทะเบียนวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กันยายน ประกาศผลวันที่ สามสิบ กันยายน ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน ประกาศผลวันที่ เจ็ด ตุลาคม ลงทะเบียนวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง หก ตุลาคม ประกาศผล สิบสี่ ตุลาคม ลงทะเบียนวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม ตุลาคม ประกาศผล ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และรอบสุดท้ายวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า ตุลาคม ประกาศผล ยี่สิบแปด ตุลาคม ใครไปลงทะเบียนเร็วก็สามารถรีบแก้ไขได้นะคะ ถ้าท่านลงทะเบียนผิดพลาด มาต่อกันในเรื่องของพ่อแม่พี่น้องที่รอเงินสูงวัยนะคะ เงินที่พ่อแม่พี่น้องจะได้รับกันสำหรับเงิน สามพัน บาทของผู้สูงอายุ อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ ที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา อนุมัติงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามแปด ล้านบาท เพื่อเป็นเงินสนับสนุนค่าจัดการงานศพของผู้สูงอายุตามประเพณีรายละ สามพัน บาท เพิ่มเติมในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งในส่วนตรงนี้ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุ ที่ต้องการเงินค่าทำศพ สามพัน บาท ก็สามารถไปยื่นคำขอได้ เงินในส่วนตรงนี้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ